อ่ะคราวนี้เรามาพูดสู่ที่เราเรียกกันว่า Influencing นะ แต่ว่าแขกที่เราจะคุยเนี่ยมันจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นเด็กกับคนหนึ่งที่แบบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วทำงานแล้ว ก็จะกลายเป็นน้องมีนากับตนแต่ สองคนนี้มีสิ่งที่เหมือนกันก็คือว่ามีความเป็นพรสวรรค์ของนักสื่อสารทั้งคู่ หมายความว่าพูดเก่ง สื่อสารรู้เรื่อง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ไม่เงียบเขาเรียกว่าพรสวรรค์รองของสองคนนี้ไม่เหมือนกัน คนหนึ่งเป็นนักสื่อสารและนักสร้างความสัมพันธ์ และมีความคิดเป็น strategic thinking ด้วย คนที่มี strategic อ่ะคือคนที่แบบชอบวางแผน
อืม
เจ้าชู้
ครับ
มีเล่ห์กล
อืม
อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าแบบว่าเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า
อืม
เป็นแบบว่า now you see me ในขณะที่อีกคนหนึ่งเนี่ยมีการสื่อสารนำอย่างโดดเด่น และความสัมพันธ์นำอย่างโดดเด่น อีกสองอันมันจะรอง วิธีการใช้ชีวิตของสองคนเนี้ยก็เลยไม่เหมือนกัน มีนาเนี่ยมาแบบใสๆเพราะว่ายังไม่เริ่มต้นใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นเขาจะมาพร้อมฟังว่าเขาจะเดินแบบไหนดี ในขณะที่ประสบการณ์ของตนแต่เนี่ยลองมาหมดทุกเกม คิดมาหมดทุกอย่างลองใช้ชีวิตมาจนถึงวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแชร์เป็นการแลกเปลี่ยนแบบพี่แชร์ของพี่ให้น้องได้เห็นสิ่งที่พี่ทำ
ความไม่แน่ใจเป็นปัญหาที่มันคลาสสิกมาก เราอาจจะรู้ในสิ่งที่เราชอบหรืออยากจะเป็นอยากจะทำปัจจัยต่างๆมันก็มีส่วนสำคัญ ไม่แน่ใจว่าเราอยากจะทำเพื่อแม่อยากจะทำเพื่อตัวเองเฮ้ยพอเราทำเพื่อตัวเองมันกลายเป็นเห็นแก่ตัวไปไหมมันเกิดคำถามเยอะแยะขึ้นมามากมายครับความไม่แน่ใจเนี่ยมันเกิดทั้งฝั่งของตัวเราเองกับปัจจัยภายนอกที่มันส่งผลกระทบมันยิ่งทำให้เรารู้สึกสับสนมากขึ้นกว่าเดิมครับ
ถ้าเรามาดูคือสองคนนี้มีความโดดเด่นเรื่องของ communication เหมือนกัน มีความเป็นเลิศ maximizer เหมือนกัน คนที่มี character แบบนี้เวลาที่เราพูดถึงอะไรอ่ะเขาจะฟังและเขาจะคิดหาจุดที่ดีที่สุดในชีวิตเสมอ เช่นถ้าฟังและแนะนำมันเป็นแบบนี้ แล้วถ้าทำเขาจะได้อะไรที่เขาพอใจสูงสุดไหม แทนที่ความสำเร็จครั้งนี้อาจจะไม่ใช่แค่ตัวเองเพราะว่าสองคนมีการเชื่อมโยงของความสัมพันธ์ อาจจะคิดถึงคนอื่นว่าทำแล้วพ่อแม่ happy ทำแล้วคนรอบข้าง happy ไปด้วย แทนที่จะคิดถึงแค่ตัวเอง เวลาประกาศอะไรใน Facebook ก็จะประกาศและคิดถึงคนอื่นว่าประโยคนี้จะไม่กระทบกระเทือนถึงผู้อื่น การแสดงความยินดีหรือเสียใจเป็นสิ่งที่สำคัญใครมาเล่าเรื่องแฟนทุกข์แล้วก็ฟัง เออไปคุยกับคนนี้แล้วสบายใจจังเลยอะส่วนใหญ่มักจะมีทักษะพรสวรรค์ของสองข้อเนี่ยเป็นหลัก แต่ว่าพี่โตนเนี่ยเขามีความเป็น strategic thinking หรือ strategic กลยุทธ์ด้วย ที่เมื่อกี้เราบอกว่าเขาไม่เลือกทางเลือกทางเดียว ดังนั้นเวลาคุยกับโตนนะโตนจะลองหมดทุกอย่างแล้ว ปัจจุบันนี้อ๋อถ้าไปดู ไอ จี โตนนะโตนขายกรวย กรวยจราจร โตนทำร้าน ขายก๋วยเตี๋ยวโตนเป็นผู้ประกาศโตนยังคง cast โฆษณาคือ option เขาเยอะไงแล้วเขาก็ใช้การสื่อสารเขาขับเคลื่อนแล้วเขามีการทำเป้าหมายทั้งหมดนี้เพื่อเลี้ยงแม่เลี้ยงครอบครัวคือมันจะทำให้บ้านสามบ้านมันชัดเจนมากสื่อสารเก่งความสัมพันธ์ใจมาครอบครัวเป็นที่หนึ่งและมีกลยุทธ์ในการวางแผนชีวิตในขณะที่ น้องมีนากำลังจะเริ่มก้าวเข้าสู่ม.ปลายว่าแล้วหนูจะเรียนอะไรมีนาเป็นเด็กที่มีการสื่อสารที่ดีแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่จะเข้าใจผู้อื่นได้ดีถ้าเขาชอบที่จะเรียนหนังสือเราจะเชียร์เขาให้เริ่มเรียนสายวิทย์เขาไปเรียนจิตวิทยาน่าจะได้เพราะว่าเขาพูดรู้เรื่องและเขาน่าจะชอบช่วยเหลือคนอื่น
มันมีข้อหนึ่งที่หนูอยากทำ
เออคือ
เรียนเป็นจิตวิทยาเพราะว่าส่วนตัวหนูเป็นโรคแพนิค
เออ
อยากให้คนอื่นมาปรึกษาว่าแบบ
เออ
เออเรามีทางแก้นะมาปรึกษาเราได้เราเป็นห่วงนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาน่าจะทำได้โดยพรสวรรค์ที่เขามี ดังนั้นเราก็จะลองถามเขาไปเชิงลึกนิดนึงหลังจากเห็นผลแล้วว่าอ่ะหนูชอบทำอะไรหนูชอบพูดกับเขาแล้วหนูชอบช่วยเขาในด้านไหนเขาโดดเด่นมากเรื่องความเข้าอกเข้าใจหรือที่เราเรียก empathy empathy นี่มันเหมือนแบบเขาทุกข์มาเราเข้าใจความทุกข์เขาอะถ้าเขาสุขมาแล้วก็อิ่มเอมกับความสุขนั้นน่ะมันจะสามารถอธิบายความรู้สึกของคนนี้ แล้วก็ให้เขาเข้าใจตัวเขาได้
ชัดเจนขึ้นในสิ่งที่ตัวเองแบบชอบ
มันใช่อะครับ ยอมรับว่าไม่ค่อยอินเท่าไหร่ในตอนแรก จากหลักการที่เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ พอผลที่มันได้ออกมาผมรู้สึกว่าผมอินมาก ตรงมากกับ character หรือว่านิสัยที่เราเป็น
คือคนที่มีพรสวรรค์ที่พูดเก่งสื่อสารเก่งอะแล้วมีพรสวรรค์ของใจหรือ relationship building อะบวกกันอะพลังมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าสามารถพูดคุย รับฟังความทุกข์สุขของคนอื่นหาทางออกแล้วแก้ไขเขาได้
เพื่อนจะชอบมาปรึกษาแล้วหนูจะเข้าใจอะเข้าใจถึงความรู้สึกของเขาว่ามันเป็นยังไง
เออ อารมณ์เหมือนพี่อ้อยพี่ฉอดอะคือเรายังไม่เคยรู้ว่าผลเขาเป็นยังไงอะแต่ว่าจากสิ่งที่เราสังเกตหรือพฤติกรรมการเรียนรู้หรืออาชีพการงานเขาอะมันน่าจะบอกได้ว่า เขาน่าจะมีทักษะของการสื่อสารที่เป็นดีเจแล้วพูดเข้าใจง่ายบวกกับ relationship building ทักษะทางใจเขาจึงรับฟังคนโทรศัพท์เข้ามาเล่าถึงปัญหา ค่อยๆไปด้วยกันเข้าใจค่ะว่าทุกข์แบบนี้เราต้องลองอดทนนะคะมีมีการแบบแนะนำ เข้าใจทุกข์เข้าใจสุข บิมว่าพี่อ้อยพี่ฉอดถ้าทำแบบทดสอบน่าจะมีสองบ้านนี้เป็นตัวนำ